หรือโอนเข้าไปในบัญชีจากหน้าเพจของวัดได้นะครับ
ที่วัดพิบูลสัณหธรรม ถนน 9 กิโล หมู่ 3 ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี พระมหาญาณันธร เจ้าอาวาสวัดพิบูลสัณหธรรม เลขานุการเจ้าคณะตำบลสุรศักดิ์ เขต 2 ได้เปิดเผยถึงความเป็นมาในการสร้างสังฆทานศาลามหาทรัพย์ในครั้งนี้ ว่าเดิมทีทางวัดก็มีที่สำหรับถวายสังฆทานอยู่แล้ว คือศาลาที่ใช้เป็นสำหรับเป็นหอฉัน ซึ่งจะอยู่บริเวณชั้น 2 มีบันไดสูง ญาติโยมที่ป่วยติดเตียง หรือเข็นวีลแชร์มา หรือผู้สูงอายุที่เดินไม่ค่อยไหว จึงไม่สามารถที่จะขึ้นไปถวายสังฆทาน หรือทำบุญได้ด้วยตนเอง พระอาจารย์เองจึงเห็นว่าทางวัดควรจะหาสถานที่ที่สามารถรองรับญาติโยมที่นั่งวีลแชร์ หรือป่วยติดเตียง และคนชราที่เดินขึ้นลงบันไดไม่ไหว จึงได้มีแนวคิดมาว่าสังฆทานศาลามหาทรัพย์ ซึ่งจะมีทางขึ้นลงง่ายสำหรับญาติโยมเหล่านี้ โดยเข้ามาในศาลา ญาติโยมก็จะสามารถไหว้พระขอพรได้ทันทีในด่านแรก ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นที่สำหรับถวายสังฆทาน ซึ่งจะสามารถเข็นรถวีลแชร์เข้ามาได้เลย โดยจะมีประตูที่สามารถเข็นวีลแชร์เข้ามาได้ถึง 2 ประตู และยังมีที่สำหรับญาติโยมที่สามารถนั่งพับเพียบได้ นั่งขัดสมาธิได้ พร้อมทั้งถวายสังฆทาน รวมถึงผู้ที่ต้องนั่งวีลแชร์ หรือนั่งเก้าอี้ ก็จะจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกเอาไว้ให้ ซึ่งจะเป็นประโยชน์สูงสุดสำหรับผู้ป่วยติดเตียง หรือต้องนั่งวีลแชร์ทำให้สามารถเข้ามาทำบุญได้อย่างสะดวกสบาย มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ กราบไหว้บุรพาจารย์ และพระคุณเจ้าได้อย่างใกล้ชิดด้วย ทั้งนี้จึงขอเชิญชวนสาธุชน และศิษยานุศิษย์ผู้ใจบุญทั้งหลาย มาร่วมทำบุญร่วมบริจาค เพื่อสร้างศาลาหลังนี้ให้สำเร็จ เพราะจะเป็นประโยชน์ต่อมวลชน ต่อชุมชนในบริเวณวัดพิบูลสัณหธรรม ในบริเวณเขต 9 กิโล และชุมชนต่างๆ ที่อยู่บริเวณใกล้เคียง ซึ่งงบประมาณในการก่อสร้าง ทางวัดได้ตั้งไว้ว่าต้องใช้งบประมาณประมาณ 2.5 ล้านบาท ในขณะนี้ก็ยังขาดปัจจัยและทุนทรัพย์อีกเป็นจำนวนมาก จึงอยากจะเชิญชวนญาติโยมทั้งหลาย ศิษยานุศิษย์และผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย ได้ร่วมบริจาคสมทบ เพื่อที่จะสามารถสร้างศาลาให้สำเร็จโดยเร็ว เพื่อที่ให้ญาติโยมได้ใช้ประโยชน์ได้โดยเร็ว และเป็นประโยชน์สูงสุด ซึ่งท่านผู้มีจิตศรัทธาท่านใด สามารถที่จะร่วมบริจาค สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 065-250-8774 หรือร่วมบริจาคผ่านบัญชีของทางวัดได้ที่ ธนาคารกรุงไทย หมายเลขบัญชี 273-031-7619
เช่นเดียวกัน จะเกิดประโยชน์สูงสุด เพราะว่าโยมที่ป่วยและนั่งวีลแชร์มา ก็สามารถเข็นวีลแชร์เข้าไปกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กราบไหว้บูชาบุรพาจารย์ได้เลย และก็สามารถเข็นวีลแชร์เข้าไปอีกในการถวายสังฆทานถึงตัวพระคุณเจ้าได้เลยครับ
อยากให้เชิญชวนร่วมสาธุชนทุกคนมาร่วมบริจาค
อาตมาภาพก็ขอเชิญชวนญาติโยมสาธุชนศิษยานุศิษย์ผู้ใจบุญทั้งหลายนะครับนะร่วมกันบริจาคช่วยกันสร้างศาลานี้สำเร็จเสร็จประโยชน์ไปนะครับ เพราะเป็นประโยชน์สูงสุดกับมวลชนทั้งที่อยู่ในชุมชน วัดหัวคันทดแห่งนี้และทั้งชุมชนอื่นๆนะครับ งบประมาณที่ตั้งไว้ก็ประมาณ2,500,000 บาท ขณะนี้ก็ยังขาดทุนทรัพย์และปัจจัยอยู่อีกเป็นจำนวนมาก ถ้าเกิดญาติโยมมาบริจาคช่วยกันบริจาคศาลาก็จะเสร็จเร็วก็จะใช้ให้เกิดประโยชน์กับชุมชนได้เร็วขึ้นนะแต่ถ้าหากว่า ยังต้องสร้างอยู่ต่อไปเรื่อยๆอาจารย์ก็ต้องทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะสำเร็จเสร็จประโยชน์ให้กับญาติโยมครับ
สนับสนุนโดยรอบการ์เด้นร้านอาหารเกาหลีเปิดใหม่ ต้นตำรับอาหารเกาหลีแท้ๆในพัทยา รสชาติที่เผ็ดจัดจ้าน หนักถึงเครื่องถึงรส สไตล์เกาหลีแท้ๆ ตรงพัทยาเหนือซอย 7 เปิดเวลา 15 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาหยุดทุกวันพุธ โทรสอบถามได้ที่ 090-229-3684 สนับสนุนโดยล้อปิดพาร์ค คาเฟ่รับเปิดใหม่ในเมืองพัทยา บรรยากาศดีอาหารอร่อย มีมุมถ่ายรูปปังๆเพียบ ร้านอยู่แถวทางเลียบทางรถไฟ โดยทางเข้าวัดป่าสุทธิภาวันไปหนึ่งซอย เปิดให้บริการ 11 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ติดต่อสอบถามได้ที่ โทร 083 879 0411
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆ อีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy